ครับผม เดี๋ยวพาไปครับ ไปเบิ่งข้าวเปลือกแบบเป็นข้าวแกมครับ เพราะว่าเพิ่นเอาไปขายโรงสีแล้วเขาเจ้าบ่รับ ป่านนี้ ได้ยิน อ้ายอยู่ในบ้านแล้วว่าเขาเจ้าขายโลละสี่บาทห้าบาท เดี๋ยวสิพาไปเอาไม้ไกลครับ ไปเบิ่งเลยครับ
เดี๋ยวก็เข้าไป
นี่เอาครับ ไปเบิ่งครับไปเบิ่ง
นี่นี่เฮือนเรานี่นี่เฮือนเรา
โอ้งามยุ่งบ่
แม่นแมวยุ่งนะ
พี่
อืมยายเตียง
นี่ครับ นี่ครับพอแล้วครับ บ้านโอ้ยโลละแปดบาทว่าสั่นตายแล้ว แม่นอยู่บ่ ก็คือว่าสี่บาทที่แรก
ที่บ้านนี้อยู่มาแก่พุ่น
เบิดแล้วบ่
ไปเบิดแล้วเนาะเขาไปเอาเบิดอ่ะ
ก็คือบ่พาไปเบิ่ง
เจ้าผุนเนาะมันโดนบ่แห้ง
ต่อเราบ่ได้บ่
เออคิดเอาเอา
เอาจอดครับ
ลงทีที่กว่าบาท
เดี๋ยวตามไปเบิ่งครับ ที่เรียกว่าสี่บาทมันเจ้าน่ะสี่บาทมันเบิด มันแปดบาท
ได้บุญไว้มันใจเสียงเรือหลายมัน
มา <laughs> นี่ผู้พานำมา
กิโลมันเนาะ เออเมียมัน
ห่วยสีตัวบ่งามก่อนตัว
<laughs> บ่
ไป
ตัวงามบ่
ครับ พาเบิ่ง
เออเราไม่เอาเขาให้เบิ่งนี่ ฟังมาอยู่ตอกมันขาด
เอาผู้พานำมา <laughs> ครับ
เกี่ยวตรงถุงมือ
อ่า นี่ครับ ครับได้มาสามสอบครับ เดี๋ยวมาสั่ง สั่งสิ่งมึงครับ นี่กำลังหามาครับ หามาแล้วครับ
นั่ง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 
ท่านผู้ชมหามาแล้วนะครับ
เสียค่าเลยมึง
ไปข้างล่างก็ได้
ยาก
ครับมาแล้วครับ
ขายบ่ได้
ได้สามสอบครับ กิโลละเจ็ดบาท เจ็ดบาท
มันคือดำแท้เนี่ย
โอ้ยเจ๋งยังว่าเจ้าขาวอยู่อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันถูกภายในเนี่ยอะไรมา
กิโลละสี่บาทเบิดบาทนี้เขามาซื้อกิโลละเจ็ดบาทครับเป็นยังก็ยังดีครับมันยังน้ำหนักก็ยังได้อยู่เจ็ดบาท
ดำเนี่ย
แต่ว่าทางจากบน
เขาเกี่ยวเนาะเขาเกี่ยว
ดอกหญ้าดอกหยังเนี่ยขี้ยิ่งเหงื่อ
มันยังหรอ
ขายเขาเป็นจักหมื่น
บ่บ่ผมไปซื้ออั่นเขาไม่ไกลบางหัน
ซื้อไปโกบ่
ซื้อน้ำไม่หยังก็
มีเตียงมีเตียง
ไม่เสียง
ยังน่ะบ่
ครับ มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวน้ำแม่เรา ยามมื้อแลง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
แม่ปิดจักทุ่มนี่ปกติ
บ่บ่มีเวลา
บ่มีเวลาครับคันถ้า ผู้ใดหิวมาเลิกเลิกงานมา
เขาบ่นอนเด้อเรา
กะแวะเด้อครับเด้อนี่
นอน
ตีสองเราไปหดสวนตอน
อยู่
เมื่อสองทุ่มก็นอนสองทุ่มกว่าก็นอน
นี้
บ่
ทาง
ตีสี่
ทางคอยลงบันหน่อย
สวนยัง
หรือว่าเฮ็ดงานหม้องอื่น
เออพวกเพื่อนนิดหน่อยมาห่างๆก็มาอยู่มันว่าบ่บ่บ่กินเขา
หิวข้าว แม่นครับ นี่แล้วโอ้ยก็ก็ไคอยู่เด้อเนาะมันหายากก็ได้สิร้านปิดดึกๆเนี่ย
ซื้อไปกินเหือนมันว่า มาอยู่ห่างๆก็มาแต่ถุงเงินมา
โอ้ยเราบ่นอนนะว่า
บ่
อยู่
บ้านนักไปสวนเราบ่ได้
นี่ครับเพิ่นจัดผักมาให้พู้นน่ะเบิ่งเบิ่งสิเปิดให้เบิ่งแบบดีเลย <laughs>
บ้านนักไปสวนเราบ่ได้ไปหดสวนเก็บของไปขาย
โอ้ ย น้อง
น้ำมาเส้นยังฮะ
เอาเส้นมีเส้นหยังแหน่แม่
มีมีเส้นมีเส้น
เส้นเหลืองมีบ่
เขียวมีเส้นเหลืองมีเส้นมีขาว
เอาเส้นหยังไงเด็กโอ้ย
ขาวเส้นขาวเส้นขาวเตี๋ยวเฮานี่ล่ะของข่อย
ยังอ่ะ
เอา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 เบิดเลยครับเอาเส้นหน่อยเบิดน่ะ
เดี๋ยวเบิด
ครับเจ้าเส้นเดียว ครับได้แล้วครับก๋วยเตี๋ยว
ตีไปได้นี่ดิ
โอเคไปแล้ว
ครับมาแล้วครับนี่
จ้ะ
เตี๋ยว
เอามานี่ได้บ่
คัน
มาเลย
มันมันสิบ่มีร้านยามแลงๆเนี่ย
เนี่ยเอา
อืม
ปิ่งมาปิ่ง
มากินข้าวกินข้าว
เขาเลี้ยง
เนี่ย
<laughs> อ้าวพ่อ
ใช่ยังไง ใช่ยัง ได้
มันใส่กับดีมันใส่แบบพวกอันเตรียมขวดดีมันเลยฐานสื่อสั่ง
มันก็สิเป็นคือแจ่วฮ้อนนี่เนาะ
เออเออ
โอ้เขามักแนวนั้น
เออเขาถามมันว่าจะสั่งวุ้นเส้นเอามาให้มันเลย
อืม
เขาเอาขวด โทรศัพท์ก็เด้อฮออยู่หันน่ะ ทุ่งกระแรงหัน ถุงเขาได้เห็น
กินเลยอะกินเลย
กินเลย
ผมกลับก็มีฟังข่าวแล้วก็มาทาน
อืม
เขายังมานอนขายของเองเลย แต่เขาเขาก็ว่าได้ปิดได้หรอบอกว่าเขาก็ว่าได้ปิดได้หรอ
อืม
ติดแต่
ปิดบอก
แม่น
ท่าเรือ
เขาเขายังให้ขายให้ยังอยู่ แต่ว่าพวกหมอพวกยังไปตรวจคนสนั่นอยู่หาเรื่อง
ท่าเรือ
อืมเบิ่งข่าวมันโทรทัศน์เวียนน่ะ
สาคร แดงมันตัวนั้น
อืม ค่าค่า
อือ
ภาคใต้มันก็มีแต่ว่าเขาก็มาส่งนี่ล่ะ
บ่มีแต่ว่าศูนย์อยู่หั่น
เขามาส่งนี่
บ่ บ่
ก็ต้องเรือมาส่งต่างหากมันเขตมันเลยล่ะอยู่หั่นเอา
มันว่า เอาของอื่นมากินบ่ได้บ่จังว่าเฮาว่าอยู่เดียวเอาบ่
บ่เขตของ
อืม เจอเบิ่งข่าวพวกขายกุ้งเลยเงินหมื่นละหมื่นหมื่นกว่าเป็นหมื่นละพันกว่าเดียวนี่โอเค
อืม
คนเจ็บ
เรา เชื่อใจ
ขวดหน่อย
บานนี้ บานพวกพวกขายกุ้งก็ว่า ห่วย สรุปขายจุ่มหมูก็ขายกะตีตีจนหอดคำ มันมันนั่นน่ะหนูมันนั่นโห มันมัน ปวดหลายปวด มือนึงก็หาร้อยหก
ติดมันก้นมาไอ้เด้อ
มาติดคนขายนี่ล่ะ
คนไทยมันห้าม โอ้เอาละ บ่ แกจะกินไปนั่นน่ะนะ
สดกินแหมอย่าไปเคลียร์เล่นแห
เยี่ยม ตามมันกินหมด
เนี่ย
ก็ได้
เอาเดี๋ยวมาหนังทั้งหนังเลยบ่ เดี๋ยวไปตังมิ ตาจะ
ก็พักมีอยู่คนอยู่ข้า เนี่ยจะน่าเปิดขายเขา โอ้ตัวสะพานแดงมันนอนอยู่หันที่เจ้า เงิน